อ่ะสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็จะไปตีแพ็ครายวันที่เข้ามาช่วงนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูที่แพ็ครายวันกันเลยก็มีแพ็คใต้น้ำนะครับ แพ็คล่าเจ้าเควสซอร์ แพ็คล่าเจ้าแกลิมิมัสนะครับแล้วก็แพ็คนี้แพ็คนี้เขาพี่เข้าไปตีมาแล้วนะ ไม่ชนะเพราะว่าพี่มีเจ้าตัวนี้แค่ สองตัวเองที่เลเวลสามสิบมันต้องใช้ถึงสามตัว พี่ก็ขี้เกียจปั้นนะก็เลยล้มเลิกไปนะครับ เดี๋ยวเราไปตีสองแพ็คนี้กันก่อนดีกว่าแพ็คเจ้าเควสซอร์ ของรางวัลอย่างอื่นก็ ธรรมดาธรรมดาเนาะ โอเคเดี๋ยวเราก็ตีแพ็คนี้กันเลยก่อนเลยละกันสามรอบ โอ้โห ให้ใช้นกเจอกับตัวครึ่งบกครึ่งน้ำงี้ก็สบายอะดิ สบายเลยนะเนี่ยแพ็คนี้ชิลมากเลย ตัวครึ่งบกครึ่งน้ำก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายด้วยนะ มารอบแรก เจ้านก ทาเปเราน่าจะเก็บได้ถึงสามตัวนะ แต่รอบแรกเราก็ต้องชาร์จก่อน ของเขามีสอง อ่ะแล้วตีมาสองเลยนะโอ้โหมาดุด้วย เดี๋ยวเราก็จัดเลยครับสองแต้มแล้วก็ชาร์จไป สองแต้มไป นอนซะเรียบร้อยตัวแรกตัวที่สองนะครับ จะดุอีกไหม สองแต้ม ดุนะครับตีมาสองเลยโอเค เดี๋ยวเราก็ใส่สวนกับสามแต้มเลย แล้วก็ ป้องกันไว้หน่อยเนาะจะได้ทาเปเก็บได้สามตัวไป นอนซะ โอเค ตัวสุดท้ายเจ้าเอยอฟนะครับ มีสาม ไม่ตีเลยเหรอ เอาเราตีเลยแล้วกันนะ สี่แต้มไป โอเคเข้าสามแต้มนี้ไปนอน นอนซะเรียบร้อย รอบแรกนะครับเจ้านกทาเปก็เก็บได้ถึงสามตัวเลยแพ็คนี้ถือว่าชิลเลยนะเนี่ย ดี เอ็น เอ ม่วงห้าสิบครับ ไปต่อรอบที่สอง อ่าเจ้า ฮิปโปสลาปิสตัวเดียวนะ ตัวที่สองเราก็เอา เอานี่แหละ น่าจะได้อยู่ ทาเปตัวเดียวน่าจะเก็บได้เลยนะ โอเค เราต้อง ชาร์จก่อน ของเขาจะดุไหมสองแต้มนี้ ดุนะครับตีมาสองเลยอย่างนี้ก็เดี๋ยวก็นอนได้เลยนะ โอเคเราก็จัดเลยครับสามแต้ม ไป สามแต้มไป นอนซะเรียบร้อย ชนะไปนะครับในรอบที่สองยังชิลอยู่ ดินเอม่วงห้าสิบครับไปต่อรอบที่สาม ก็ถือว่าชิลนะแต่ คู่ต่อสู้ก็เก่งขึ้นมานิดนึง ตัวที่สาม โอเคมา เอ่อเราต้อง ชาร์จก่อนเหมือนเดิม ของเขาสองแต้ม แล้ว ตีมาสองเออดุจริงๆเนาะตีมารวดเลยโอ้โหตี เราโดนไปครึ่งหลอดเป็นไงเนี่ยเดี๋ยวเราก็ใส่เลยสองแต้ม แล้วก็ชาร์จไป สองแต้มไป นอนซะ ตัวที่สองของเขา สองแต้มเหมือนกัน มา โอ้โหตีมารัวๆเลยอะ โอ้นกทาเปตัวเดียวไม่อยู่นะ เดี๋ยวเราก็ใส่สองแต้ม ชาร์จเลยละกันเพราะทาเปนอนแน่นอนอะ ไม่เป็นไรนอนไปสองแต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวสุดท้าย เจ้าเพชรโตของเขา เขาก็ใส่มาสามแต้มทาเปแล้วก็นอนนะสิ แหมน่าเสียดายทาเปเก็บได้ไม่หมดเนาะ โอเคเดี๋ยวเราก็จัดสวนคืนกลับไปเลย หกแต้มไป ชิลมากเลยแพ็คนี้ไป นอน แจกฟรีเลยก็ได้นะครับแพ็คอย่างนี้นี่ รับซองเจ้าเควสซอ เปิดกันเลย ดินเอม่วงเงินเขียวอาหารแล้วก็เจ้าเควสซอนะครับตัวระดับ super rare เนาะอีกหนึ่งใบ แต้ม เจ ดับเบิลยู สามร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ปลดล็อกอีกหนึ่งครั้งนะครับเจ้าเควสซอ โอเคเดี๋ยวเราไปต่ออีกสักแพ็คเลยแพ็คเจ้าแกลิมิมัสนี้ละกันเนาะ โอเคมา เฮ้ย ชิลมากเลยเนี่ย เอา เอาเจ้าทานี่ละกันเนาะ ทานี่ตัวเดียวก็น่าจะอยู่นะเนี่ย อุ้ยง่ายกว่าเจ้า แพ็คเจ้าเควสซอเมื่อกี้อีกนะ นี่ นี่เลย ไป ทานี่ ลงมาก็ตบลวดใส่ไป หนึ่งแต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวที่สองมา ตีไหมดุไหม ไม่ดุนะแต่เราตีเลยไป ไม่ป้องกันด้วยไปนอนสิอย่างเงี้ย ตัวสุดท้าย เจ้าสามเขาเจนสอง มีสี่ เราไม่ทำอะไรด้วยตีเลยไป ป้องกันสองก็ไม่ พอไปนอน โอเคเจ้าทานี่ตัวเดียวเก็บได้หมดเหมือนกันนะโอเค รับ ดี เอ็น เอ ม่วงห้าสิบครับไปต่อรอบที่สอง อ่ะชิวนะ เจ้าทานี่อีกทีแล้วกัน โอเค แล้วก็เอาเด็กๆเอาแรปเตอร์เลยแล้วก็ นี่เลย มา ลงไปไม่พูดพร่ำทำเพลงขอตบก่อนหนึ่งทีไป นอนสาสะบัดหางตบไป ตัวที่สอง มา แม่ทำไมเดินช้าเร็วๆ สองแต้ม ไม่ทำอะไรใช่ไหมทำนะ ไม่ป้องกันด้วย อย่างนี้จะรอดไหมนอนซะยักษ์ใหญ่ล้ม โอเคตัวสุดท้ายแล้วนะ มีสี่ ไม่ทำอะไรจริงๆเหรอ ไม่ทำจริงด้วยไป เออ ไม่เสียเอ้ายังไม่นอนโอเค เออตอนนี้เขามีห้านะครับ อืมแล้วตีมาสาม ไม่ตีหมดด้วย โอเคเราก็สวนกลับไปเลยไป อืมตัวนี้เลือดเยอะนี่ไปนอนซะเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปในรอบที่สองนะครับของการตีแพ็กกาลิมิมัสนะ โอเค ดี เอ็น เอม่วงห้าสิบ รอบที่สาม ก็ยังชิลอยู่นะรอบนี้ เดี๋ยวรอบนี้เราเอาเจ้าแอโคเลยดีกว่า แล้วก็ แรปเตอร์ แล้วก็นี่เลยเจ้าโทดอน มา แอโค โชว์พลัง กัดก่อนหนึ่งทีไป เอาสะบัดหางนะไม่ใช่กัดนะครับโอเค ตัวที่สองเจ้าพาราซอเจนสอง มีสองแต้ม ไม่ทำอะไรเราทำเลย โอ้โหป้องกันสองอีกเสียเวลาไหมเนี่ย มันยังคงมีสองแต้มอยู่ แล้วเก็บด้วย เราก็ใส่เลยสามแต้มไป เข้าสอง ไปนอนซะ มันเหลือหนึ่งแต้มนะ เก็บไปชาร์จ เป็นสี่ ให้โอกาส ไม่ทำอ่ะ ใส่เลย ไป เข้าสาม อย่างนี้เรียบร้อยซะ โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับ ในรอบที่สามของการตีแพ็กกาลิมิมัสนะครับ ดี เอ็น เอ ม่วง ห้าสิบ รอบสุดท้าย เป็นเจ้าเกลิมิมัสนะ โอ้ พลังเยอะด้วย อ่า อย่างนี้เอาเจ้า แอร์โคลงไปสองตัว อืม แอร์โคลงสองตัวแล้วกันเนาะ แล้วก็ต้องใช้บริการพี่ใหญ่อินโดแรปเตอร์แหละ ถ้าอย่างนี้ อือฮึ เลือดต้องหมื่นหก มา มา โอเค มา เดี๋ยวเราก็ต้องชาร์จเลยนะเนี่ย เอ้า แต่เขาเริ่มก่อน โอ้โห งี้เราก็นอนเลยดิ โอ้โห นอนเลย อืม ตัวที่สองของเรา รอบหน้าเขาจะมีสองแต้ม เราก็ต้องป้องกันสองเนาะ มา สองแต้ม ตีมา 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 โอ้โห แล้วไม่ตีด้วย ชาร์จเลย ไป โอ้โห แล้วมีห้าแต้ม ตีเราสาม เหลือสอง อือหือ พี่ใหญ่ ไหวไหมเนี่ย สามแต้ม ผลต่างสามแต้มไหวไหม ก็ต้องใส่ดู ไป โอ้โห แล้วป้องกันสอง ยังไม่นอน อื้อหือ เฮ้ย ถึงขั้นแพ้ โอ้โห ประมาท ประมาทจริง ไปนอนนะสิ โอ้โห เฮ้ย โมโหแล้วนะเนี่ย เฮ้ย อ่ะ มา อีกรอบนึง เอาอะไรเดียทีนี้ โอ้โห แล้ว อินโดแรปเตอร์ gen หนึ่งหมดแล้วด้วย เอางี้เลย gen สองลงไป gen สองลง สามตัวไปเลยไหม โมโหแล้ว มา โอ้โห เอ ไอ ดันเริ่มก่อนน่ะ เมื่อกี้ มา อ่ะคราวนี้เราเริ่มก่อนป้องกันดิอย่างนี้ โอ้โหทีนี้เราเริ่มก่อนนะที่จัดตัวเต็มมาเราเริ่มก่อนมาสองแต้ม ไม่ทำอะไร เราก็ขอชาร์จเลยนะ ป้องกันหนึ่ง เอาไปชาร์จหนึ่งเป็นสามตีไหมเนี่ย โอ้ตีมาสามเลยนะ โอเค อ่ะอย่างนี้ก็ เราก็มีห้าแต้ม ก็จัดได้เลยนะเนี่ย มันแต้มหมด ไป จัดเลยไม่ต้องถึงมือตัวสุดท้ายโอ้โหทีจัดเต็มนี่มาง่ายเลยนะ โอเคก็ชนะไปนะครับแก้ตัวโอ้โหเสียหน้ามากเลยรอบเมื่อกี้ อุตส่าห์พาพี่ใหญ่อินโดแรปเตอร์มานอนให้ชมเนาะ ได้มานะครับซองเจ้ากาลิมิมัส โอเค แหมได้ตัวระดับ rare นะลงทุนใช้อินโดแรปเตอร์ gen สองสามตัวเลยแต้ม เจ ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสามสิบ นี่ได้ปลดล็อกอีกหนึ่งทีนะครับเหมือนขี่ช้างจับตั๊กแตนเลยเนาะ โอ้ของรางวัลไม่คุ้มเลย โอเคก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการตีแพ็ควันนี้ก็ตีแพ็ครายวันสองแพ็ครวดไปเลยนะจริงๆมันก็เป็นแพ็คที่ง่ายๆนะแต่พี่ประมาทไปนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรก็แก้ตัวจัดเต็มไปให้เลย เอ ไอ ก็คงจะนอนหลับฝันดีไปโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ